ไกลนานกว่านี้ ขอคุณคนเดียวในคืนนี้ เอาได้อยู่ที่ไหนเธออ่านหนังสือเธอจะได้ความรู้และจะอ่านใจหนูและจะได้อะไรก็แอบห่วงเธอหน่อยแค่ไม่ยุ่งได้สักคือฉันหัวใครเธอรักฉันหมดเลย
<laughs>
จะพังคุณไปก่อนเลย
ขับรถไม่ดีเหมือนเดิมเลยนะ
ไม่กระถินขับดีเดี๋ยวคุณอะ คุณไปก่อนเลย
อะไร
รถกระถินจะพังอะมันไม่มีกล่องซ่อมด้วยอะ
ผมมี
แล้วคุณจะชนให้มันพังทำไมคุณขับไปก่อนเลยเดี๋ยวไว้เจอกันที่กาลาดก็ได้
บ้า แล้วผมขับชนตรงไหนเนี่ย
มันชนน่ะเมื่อกี้มันปลิวเลยเดี๋ยวมันพัง
ใครชน
คุณ
ผมไม่ได้ชน ถูกไหม
คุณตั้งใจให้มันพังเหรอ
ถ้าชนผมต้องหยุดด้วยทั้งคู่ แล้วผมชนตรงไหนเนี่ย
ไม่ชนก็ไม่ชนก็ได้
เอาเอาแล้วคุณรีบไปไหมเนี่ยสรุปคุณจะไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็จะไปแล้วไง
อืม
เนี่ยอีกประมาณสิบนาทีสิบห้านาทีก็บินแล้วเนี่ยแล้วคุณทำแบบเนี้ยเดี๋ยวรถมันพังอ่ะไม่มีกล่องซ่อมด้วย
เอ้ยทำไมรีบไปจังล่ะครับมีธุระเหรอ
ใช่แล้วค่ะ
คือกลับประเทศหรือยังไงฮะ
ไม่กลับประเทศค่ะ
อ๋อไปธุระ
ใช่แล้ว
อันนี้ยังคิดถึงยังคิดถึงไม่หายเลยนะครับเนี่ย
พูดแบบนี้กับทุกคนหรือเปล่าคะ
อืม กับทุกคนไหม ก็ไม่นะครับ
เราจะหยุดคุยกันตรงนี้จริงๆเหรอคุณ
กระโดดกระโดดทีนึงกระโดดก็กระโดดแล้วกด
คุณ คุณ
กดเอกทีนึง
ถ้ากดเอกถินจะกินต่ออยู่หรือเปล่าอ่ะ
มือ มือบักอะ กินต่อ โอเค
อ๋อโทนี่ คุณจะเอายังไงคุณพูด ฮะ เดี๋ยวเหอะ คุณมันโหคุณ
อ๋อน่าอาจจะอาจจะ
คุณ มันไม่มีข้าวไม่กินก็ได้ นิสัยไม่ดีเลย รออยู่ตรงนี้นะไม่ต้องตามมาโอเคไหม <laughs>
วันนี้วันเกิดที่มารีครับ
อิวโทนี่
จะเบรกให้ผมชนเพื่อ
ก็คุณจะชนน่ะ
อาจจะเบรกทำไมเบรกมันก็ชนเลยดิ จะถึงไหมเนี่ยแบบนี้
พังเลย ซ่อม ซ่อมให้กฐินเลย ซ่อม ไปซ่อมเลย แล้วก็เอาข้าวให้กฐินด้วย เพราะว่าหิวมากๆๆๆตอนเนี้ย
<laughs> เรียกอะไร เรียกอะไร
ห้าสองค่ะ
เอาไก่สองไม้ได้ไหมครับแล้วคันนี้ ได้เปล่า
ไม่ได้
เอาเอาไม่ได้ย่างไก่เหรอ
แต่คุณอะต้องเอาข้าวให้กฐินก่อน
เอาเอาข้าวเหรอ
กฐินหิวข้าว ใช่ ห้าสองค่ะ คุณหิวข้าว เดี๋ยวถ้าสลบขึ้นมานะ
ผมสัญญาว่าของในตัวคุณจะหายหมด
ซ่อมรถเลย ทำพังซ่อมรถเลย
เรียกช้างแล้วเรียกช้างแล้ว
มันพาว มันพาวสองพันห้าหรือเปล่าคะ
ถูก
โอ้ยแพงอ่ะ
ผมเรียกช้างให้แล้วครับรอบหนึ่ง
เรียกช่าง
ช้าง
ช้างก็ได้
<laughs>
นี่คุณจะไปทำอะไรต่อ
ไม่มาละ ช้างซ่อมให้ทีครับ
สวัสดีค่ะส้มคันไหนคะ
ครับ สองคันเลยครับ
หวัดเดอค่ะ
โอเคค่ะ ใช้กล่องดูไว้หรือเปล่าคะพี่โทนี่
ครับ
โอเคค่ะ
เรียกอะไรครับ
หนึ่งสามห้าค่ะ
เออแล้วผักกัด
ขอบคุณค่ะ
ผักกัดผักกัดมายังครับ
ผักมาแล้วนะคะ
ผักมาแล้วเหรอครับ เอ่อ
มาแล้วค่ะ มาแล้ว
โอเคครับช่างคนนี้ใครวะน้ำผึ้งเหรอไม่ใช่ใครวะกอย่าเพะวะใครอะชื่ออะไรรู้จักปะนี่ช่างชื่ออะไรนะครับ
ซากิครับ
เอากลับมาเป็นช่างเหรอ
หึตาเพิ่งเป็น
ก็ก็ก็แบบว่ากลับแบบว่ามาหัดเป็นช่างถูกไหมครับ
อ๋อ ก็
ทำไมอยู่อยากเป็นช่างอ่ะ
จริงๆก็เป็น ซาชอบซาชอบเป็นช่างน่ะ
คนอะไรชอบเป็นช้าง
ช่างครับช่าง
ช่างไม่ใช่ช้าง
โอ้แปลก
ขอบคุณนะคะ
ว่าไงครับ
เอ่อรบกวนซ่อมตรงนี้เสร็จซ่อมตรงนู้นให้ผมด้วยนะครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะ
จงยืนบนรถแทนพี่มั้งดิขึ้นมายืนดิขึ้นมาขึ้นมาเออขึ้นมานะเดี๋ยวเพิ่งไปช่างเรียกอะไรนะโอเคเอาไปที
ครับพี่
หนึ่งสามห้าค่ะ
อันนี้เดี๋ยวของไปจูงอีกคันหนึ่งด้วย
ได้ครับ ให้ใช้กล่องของดูไว้เหรอคะ
เนี่ย กล่องพี่เลยใช่
โอเคค่ะ
คุณ
ว่าไง
กฐินจะเอารถไปเก็บ
แล้วไงอ่ะ
คุณบอกให้เพื่อนคุณลงรถได้หรือเปล่า
น้องผม
น้องคะลงรถหน่อยได้ไหมคะ
เดี๋ยวพี่ซ่อมรถเสร็จแล้วค่อยไปจงโอเคตอนพี่เสร็จแล้วเดี๋ยวจงไปกับช่างได้เลยนะน้องชายพี่จ่ายให้แล้ว
ได้ครับขอบคุณครับ
โอเคครับน้องชายเจอกันโอเคเสร็จแล้วไป
เรียบร้อยครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ
ช่างครับ
ซากิไปซ่อมให้จงด้วยนะไปซ่อมให้จงด้วย
ได้ค่ะ
น่ะ
ผมจะบอกให้ไปเก็บกระดาษเขียวได้อ่ะคือหนีเพื่อไปเก็บกระดาษอื่นนะผมละเชื่อหนีหนีหนี
คุณ เก็บทันกฐินเก็บทัน
ก็ไม่ได้ว่าอะไรจะได้
<chuckles> ไม่ไม่ต้องเลย
มันน่า มันน่าอวด
อะไรอะไร
มันน่าอวดเหรอ
จะมาชนใช่ไหมรู้กฐินเก็บทัน
ไม่มันน่าอวดขนาดเก็บทันด้วยเหรอ
<chuckles> ใช่ ทำไม รู้ว่าจะมาชนให้มันกระเด็นอีกทันกฐินเก็บก่อน
ทำอะไรต่อครับ
ทำอะไรต่อเหรอคะ
ไม่จิบ
เอ่อวิ่งเล่นแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวก็บินแล้วค่ะ
อ๋อ
<chuckles>
อะไร เฮ้ยขึ้นรถมานี่ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถมาขึ้นรถมาผมจะได้เช็คของด้วยว่าคุณอะ
อะไรคุณ อะไรนะคะ
พัฒนาขึ้นจริงๆหรือเปล่า
พัฒนาขึ้นแล้ว <chuckles> แต่ว่าเวลาเข้าเมืองมาใหม่ๆมันแบบว่าต้องปรับตัวกับเมืองก่อนน่ะคุณเข้าใจไหมอะ โทนี่ โทนี่
อ่ะว่าไง
โทนี่
เดี๋ยวยังกินไม่ตาแดงเห็นป้ายเห็นป้ายพวกแกงยัง
เห็นนะคะ ป้ายนั้นน่ะสวยค่ะที่กาลาเขียวอะ
ป้ายนั้นป้ายกระดาษเขียว
เอ้ยสองเจอไอเทสนะ
มันมีมันมีเต็มไปหมดเลยนะครับมีอย่างป้ายนี้ด้วย
แก๊งเยอะมากเลยค่ะ
นี่ก็ร้านอาหารร้านอาหารร้านหนึ่ง
ฮะ
เนี่ยป้ายเห็นป้ายไปแล้ว นั่นน่ะ
อันนี้แก๊งหรือร้านอาหารอะ
ร้านอาหารจีนครับ
จริงเหรอคะ
ร้านอาหารจีนครับ
จริงเหรอคะเหมือนเลยอะ
ใช่เขาเพิ่งมาเปิด
แล้วแก๊งคุณอยู่กาลาดกาลาดเขียวเหรอคะ
ขอโทษครับ
เลขเก้าน้องชาย
ครับเดี๋ยวผมโอนให้
ครับ ฮะ ใช่เหรอตาแดงจริงปะเนี่ย
แก๊งเยอะมากเลยค่ะ
ยังมันก็ต้องเยอะอย่างนี้แหละครับมันปกติ แต่ที่นู่นไม่ที่นู่นเป็นไงบ้างครับยังเยอะไหม
ก็เยอะนะคะ
เห็นทุกป้ายหรือยังถามจะแบบนี้ดีกว่า
ยัง ยังอันนี้สวย
นะครับ
เนี่ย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 สวย
อันไหนฮะถ้า เฟรลี่เหรอหรือซ้ายมือ
เนี่ย
สวอน
ซ้ายมือใช่ค่ะ
อันนี้คือชี้ป้ายเนาะ
ใช่แล้วคุณนิรินทร์สอนมาให้ชี้แบบนี้
อ่า นิ้วนางแหละ นี่ก็บีซี แล้วแก๊งคุณอาจจะมาไหมเฉิดฉายที่นี่ อ๋ออย่าเลย
อืม ไม่ไม่น่าค่ะแต่ว่าน่าจะ
อืม อย่าเลยมาแค่คุณก็ปวดหัวตายอยู่แล้ว
<chuckles>
ไปลองรถคันใหม่นะครับน้องจะให้จูนนะอยากรู้ว่าน้องอยู่ด้านไปไหนมากกว่า ดูว่าอย่างกับ เจ เค เหรอผมไม่เคยอยากงัด แล้วผมก็ไม่ได้เก่งกว่าด้วย สวัสดีพี่ชายผมเรื่องอะว่าไง
คุณ เฮียหลงหวัดดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยู่หรือเปล่าอยู่โอเค
น้องเชอร์
<chuckles>
น้องเชอร์
กฐิน <chuckles> กฐินนั่นแหละค่ะคุณทำไมทำไมแก๊งคุณแบบว่าเออ
ว่า
คนเดียวเลยเหรอ
อืม
ไม่มีแก๊งอื่นอยู่ตรงนี้เลยเหรอแบบแก๊งคุณแก๊งเดียวเลย
ใช่ ผมไม่ให้แก๊งอื่นอยู่นะ นู่นแล้วก็มีนู่นอีกแก๊งหนึ่ง
ใช่เหรอ
เห็นไหมนะ
อืม
มาเจนตา คุณปั่นจักรยานเป็นไหม
ปั่นจักรยานเป็นไหมไม่ค่อยค่ะแต่เห็นเขาชอบไปไต่ตึกกันนะ
แล้วคุณไต่ตึกเป็นไหม
ไม่ ทำแล้วก็ล้มแล้วก็เจ็บ คุณจะโชว์เหรอไหนทำให้ดูหน่อยเร็วๆไต่ขึ้นไปให้ดูหน่อยเร็ว
ไม่ผมทำไม่เป็น
อ้าว
แป๊บหนึ่ง อันนี้คุณจะไปไหนต่อครับจะไปแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ นาทีสี่ห้าก็บินแล้วนะ
ยังไม่มีเบอร์เลยนี่
เอาเบอร์คุณมาเดี๋ยวข้อความหา
เชี่ยโคตรเท่เลยว่ะ เท่เท่จัดเลย ขอเบอร์หน่อยครับเก้าเก้าเก้าเจ็ดเจ็ด
โอ้ยเบอร์จำง่ายมากเลยอะ
เท่เท่จังวะ ชีวิตแล้วสมมติผมเอาอีกรูปหนึ่งที่มันทำเพื่อขึ้นโทรศัพท์อ่ะ เอามาเดี๋ยวรอนี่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  อันนี้ครับอันนี้ที่ทำเพื่อขึ้นโทรศัพท์มาดูกัน อาจจะเฟี้ยว
พี่ครับพี่โทรคันเนี่ย
เอออยากได้แบบไหนอะน้องชายเออพี่อยากถามก่อน
อืม ไม่รู้สิพี่ <laughs> ไม่รู้อะไม่รู้ว่ารถมันได้แบบไหนอะ
อ้าวไม่คือเราอยากจะได้แบบว่า แบบว่าปลายแรงๆหรือแบบว่าเข้าคุมดีๆหรือเอาต้นจัดๆอันนี้ต้องถามเรา
เอาต้น
เอาต้นเหรอในต้นใช่ไหม
ต้นกับคุมดีปลายไม่เอาครับ
เอาปลายไม่เอาโอเคคุณขึ้นรถมาดิ ขอพี่ลองแป๊บนึง เรา
คะ
เนี่ยครับรูปที่เอาไปขึ้นโทรศัพท์ที่น้องทำให้ เอาไหมเอาไปไหมเอากันไหม มันโคตรช้าเลย คุณรู้ไหมว่าคันนี้เท่าไหร่
ไม่รู้อะ
ให้เดาคำ
อืม สองล้าน คันของคุณเท่าไรกฐินยังไม่รู้เลย
คันของผมล้านสอง เท่าไหร่วะล้านหนึ่งล้านล้านสอง
อ๋อ
คันนี้เก้าแสนมั้ง
แต่มันขับยากอะกฐินไม่ชินอะขับยากอะ
นั่นอยู่ที่คุณมันไม่ได้อยู่ที่รถ โอ้ยเฮียมันไม่กล้ารับปากด้วยว่าดีไม่ดี จูนฟรีให้เลยเหรอวะ ถ้าดีเราค่อยจ่ายตังค์แต่ถ้าไม่ดีก็ไม่เป็นไรปะ
คุณทำไมกาลาดคุณมันเงียบเงียบแบบเหงาเออโทนี่กฐินมีอะไรจะพูดด้วย
ว่า
ตรงนี้ดีกว่า วันเนี้ยกฐินไปจีเหล็กในเมืองมาเจอน้องคนหนึ่งอะชื่อว่า
เอ้ยหลุดหลุดหลุดหรือเปล่า
ชื่อว่า
ชื่อว่า
ชื่อว่าอะไรไม่รู้อะแต่เหมือนเป็นน้องของคุณมิ้นด้วยอะ
มะหลาม
คน คนนั้นน่ะเขา
ชื่อมะหลามปะมะหลาม
น่าจะใช่อะค่ะเขา เขาเป็นคนที่คุณพามาซื้อปิ่นโตถูกไหม
ใส่ชุดช่างหัวฟ้าปะ
แล้วคุณบอกว่าเลิกคุยแล้ว ใช่แล้วค่ะ
อ๋ออ่ะ ทำไมอ่ะเขากระทืบคุณเหรอ
ไม่ใช่
อ้าว
แต่ว่าคนเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเป็นพี่น้องกับคนที่ชื่อมิ้นท์แล้วคนชื่อมิ้นท์น่ะคือคนที่คุณพามาซื้อปิ่นโตที่กาลาดแดงใช่ไหมอะ
ใช่ ใช่แล้ว
แล้วเหมือนวันวันที่เราเจอกันล่าสุดอะที่แบบว่าไปตรง training แล้วคุณก็เดินกับกฐินมาจำได้ไหม
อ่าจำได้
อืม เหมือนจะ มีบางช่วงมั้งที่แบบว่าไปผ่านหน้าคนชื่อมิ้นท์ด้วยอะแต่ว่ากฐินไม่รู้จักอะ แต่เขาบอกว่าไม่ได้ทำผมสีนั้นแล้วอะเขาทำผมสีเทา แล้ว สิ่งที่เขาพูดแบบว่ามันมันมันเหมือนแบบว่าเหมือนเหมือนแบบกฐินทำอะไรผิดสักอย่างเลยอะ คิดมากไปหรือเปล่าไม่รู้
คุณคิดมาก
แล้วคุณก็ไปขับรถชนเขาด้วยอะใช่ไหม ก็เขาพูดมาแบบเนี้ย
กฐินมีตัวอะไรบ้างวะ กาถินตัว
ต้องเป็นตอนนั้นแน่เลยอะที่คุณแบบว่าเหยียบ เหยียบศพหรือเปล่าอะที่กฐินทักคุณอะ ว่าขับรถชนคนอะ ใช่ไหมคะ
อืม ก็ไม่นะ คิดมากคุณคิดมากเอง
เออ แต่ว่าเขามา เขามาทักกฐินนะ กฐินก็เลยแบบว่า อ๋อ ๆ ๆ โอเค แต่ว่าอย่างน้อย ๆ ก็ได้รู้ว่า โอเค เขาเป็นพี่น้องกัน แล้วก็ คนล่าสุดของคุณคือคนชื่อมิ้นท์ เขาจะไม่มาทำร้ายกฐินใช่ไหม?
ถูก
<chuckles>
ไม่เขาไม่ทำแล้วหรอกครับเขามีคนคุยอีกคนหนึ่งแล้วนะ
อ้าว เหรอคะ
ใช่
โอ้ ทำไม move ไวจังเลยอะ เก่งจัง
ถูก แล้วจะไปแล้วใช่ไหมครับสี่ห้าละ
ใช่แล้วครับ
ไว้เจอกันครับ ยินดีที่ น่าทำงานครับ
ขยันมาก
ประชดไปเนี่ย
วันนั้นน่ะ ไม่ ไม่ประชด วันนั้นกฐินบินเข้ามาดึก ๆ อะ แอบดูอยู่ข้างบนด้วย
ได้เหรอ
อือฮึ
แล้วท่านผมทำอะไรอยู่อะ
แอบดูอยู่ข้างบนว่าคนก็อยู่แต่กับรถกระบะ
เอาเลยสองสองห้าเก้าจุดก็กำไรสองหมื่น
ไปแล้วนะ
โอเคครับไว้คุยกันอ๋อทันทำงานต่อ
โอเคค่ะ
ได้เจอกันครับบ๊ายบาย
เจอกันค่ะ บ๊ายบาย
เจอกันค่ะ